ยำขนมจีน อันนี้อะไรไก่อะไรเนี่ย อันนี้ไก่อะไรเนี่ยลูก โรยพริกไทยหรือไง
เดี๋ยวจะบอกว่าไม่มีเลยด้วย มีให้แลกปะล่ะนี่ก็มีแต่แบงค์พันเนี่ย
อ๋อคนละครึ่งก็มีนะมึงไม่ใช่คนละครึ่งเหรอลูก แค่ คนละครึ่งก็มีนะไม่ใช่อ่ะ
เอาไว้ซื้อผัก
ภาษานะ
โอ้ยยี่สิบห้าบาทแล้วไม่เป็นไร
ลูกชิ้น เออเข้ากันคนละครึ่งด้วยครับอันนี้อะไรผัก ผัก นี่ก็คนละครึ่งครับ
ห้าบาทเลยจ้า
โอ้ยแดดร้อน ร้อนจังเลย ขายไส้กรอก ขนมหวานพวงมาลัย
ให้แม่ซื้อใส่แมวก่อน
ไป
เอาของคนละครึ่งพ่อจ่าย
พอไหมล่ะลูกพอพออยู่ไหมพอไหม
พอดี
ฮะ คุณพันโอ้เนี่ย
เหลือยี่สิบแปดบาท
พอไหม
คนละครึ่งอันนึง คนละครึ่งได้ถุงนึงเพราะเป็นถุงละสี่สิบถูกไหมแล้วก็
ยี่สิบ
ฮะ
ถุงละยี่สิบ
ถุงละยี่สิบ
เออ
ได้สองถุง
เก้าสองถุงไง
ก็ได้สองถุง
ถูกเพราะมันคนละครึ่งใช่ไหมล่ะ
ใช่คนละครึ่ง
เออนี่น้ำ
สี่สิบบาทสี่สิบแปดบาท
ถูกถูกไหมล่ะ